โอเคครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ตลาดกับแฮก ไปเด้เราจะไปไหนกัน
ไปตลาดครับ
<laughs> ตลาด อะไรกี่บาทของนี้ครับ
ชาวบาททุกอย่างครับผม
ข้างนอกเอาปูอาร์ตแล้วก็ไก่ป๊อปครับ
ได้น้ำจิ้มเลยป่ะครับ
แยกครับผม
เขาย้ายบ้านหนีเลยเลย
น้ำแก้วเท่าไหร่เหรอครับ
อะไรนะ
น้ำแก้วเท่าไหร่เหรอครับ
สามสิบลูกเอาอะไรนะ
เอาชาไทยแก้วหนึ่งครับ
ครับใส่พริกไหม
ไม่ใส่ครับ
ครับ ชาไทย
ครับผมครับ ไป แอบรุด
อร่อยเคฟ เคฟเย็นแสนจะอร่อยใส่เบอร์ ใส่เบอร์ใส่เบอร์ ใส่เบอร์รี่ ใส่เบอร์รี่
ใส่เบอร์รี่
ใส่เบอร์รี่
สตรอเบอรี่
ใส่เบอร์รี่ใส่ซอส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  ใส่ซอสใส่ซอส พับ พับ พับพับพับ พับพับพับ
<laughs>
ห่อ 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 ห่อ
ทำเพื่ออะไร
ห่อ ห่อ ว้าว